สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะนะคะ นี่เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ริมทะเลสาบค่ะ เราสามารถเดินจากเมือง Thun ไปได้รอบๆริมทะเลสาบเลย วันนี้เป็นวันที่มีแดดดีมากค่ะ คนก็เลยจะมาเดินกันเยอะมากๆ นี่ก็จะมีดอกไม้ด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าดอกไม้ก็คือสวยมากค่ะทุกคน หน้าร้อนนี่คือไปที่ไหนก็จะได้เจอดอกไม้ทุกที่ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันชื่อดอกอะไรนะคะ แต่ว่าสวยมาก อันนี้เป็นดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบก็คือดอกใหญ่มากค่ะ แล้วก็หอมมากๆด้วย หน้าร้อนก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ เดินไปทางไหนก็คือจะเขียวชอุ่มมากๆเลย กุหลาบสวยมาก ที่นี่ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะทุกคน ทุกคนสามารถมานั่งดื่มได้ มากินข้าวได้ กินข้าวไปก็คือได้ชมบรรยากาศริมทะเลสาบด้วยค่ะ เห็นมีคนมาว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าเห็นมีแดดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่หนาวนะคะ น้ำนี่ก็คือเย็นมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าว่ายได้ยังไงสุดยอดเลย เก่งมากจริงๆคนว่ายน้ำปราสาทที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือเป็นปราสาทเมือง Thun นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวเมือง Thun ก็นี่แหละค่ะ ต้องไปที่ปราสาทนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นสะพานไม้ค่ะ เป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่มากๆ เราสามารถมองเห็นน้ำจากตรงช่องเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าน้ำมาเยอะๆอ่ะคิดว่ามันน่าจะล้นทะลักออกมาจากช่องตรงนี้แน่เลย แล้วก็มาท่วมตรงนี้แน่ๆ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดูวิวบนสะพานกันนะคะ ก็จะเห็นวิวสวยๆ นี่แหละค่ะกิจกรรมในวันที่มีแดดแล้วก็อากาศดีมากๆของเรา ก็คือออกมาเดินเล่นในเมืองแล้วก็มาเดินเล่นริมทะเลสาบ อยู่ที่นี่กิจกรรมส่วนใหญ่ก็คือการเดินนะคะ ถ้าไม่ปั่นจักรยานก็จะต้องเดินค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ